สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณพิเชษฐ์เมืองสุวรรณผู้บริหารงานแม่บ้านโรงแรมระดับ ห้า ดาวนะคะ ซึ่งมีประสบการณ์มากว่า สามสิบเอ็ด ปี คุณพิเชษฐ์คะเล่าให้น้องๆฟังหน่อยว่างานในงานแม่บ้านนะคะ
งานแม่บ้านถ้าหน้าที่โดยหลักก็คือความสะอาดและความสวยงามของโรงแรมอะครับ
โดยทั่วไปไม่ไม่ไม่เฉพาะเฉพาะในห้องพัก
เพราะ ไม่เฉพาะในห้องพักครับพื้นที่ส่วนกลางหรือว่าห้องอาหารนั่นคือความหน้าที่และความรับผิดชอบของแผนกแม่บ้านทั้งหมด
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
ตำแหน่งแรกสุดคืออะไรคะ
เริ่มแรกเป็นพนักงานทำห้องพักครับที่เรียกว่ารูมบอย
พนักงานทำห้องพัก room boy คือพนักงานทำห้องพักก็คือ
ครับ ใช่ครับทำ
เหมือนที่เราเข้าไปในห้องสวยๆเนี่ยก็คือผ่านการทำงานของแผนกนี้เอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วยังไงต่อคะ
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสองสามปี
ค่ะ
เราอาจจะเป็นเพราะว่าเรารักแล้วก็เราคิดอะไรที่แปลกกว่าคนอื่น
ค่ะ
หัวหน้าเห็นความสามารถก็ได้รับการสนับสนุนให้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
แปลว่าการเติบโตของเราก็คือความรักต่ออาชีพเนี้ยสำคัญและความคิดสร้างสรรค์ที่ควรจะเสริมเข้าไปให้เราแตกต่างจากคนอื่นๆ
ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดน้องๆเนี่ยเขาอยากจะเดินตามเส้นทางอาชีพนี้อะค่ะเขาควรจะเรียนอะไรอะคะในพอจบมสามแล้วเนี่ยเขาควรจะต่อในระดับไหนคะ
ถ้าสายตรงอะนะครับผมแนะนำสายอาชีพอาจจะเป็นการบริหารงานโรงแรม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปถึงระดับปริญญาตรีก็เป็นคหกรรมศาสตร์หรือไม่ก็การบริหารงานโรงแรมก็มีมีถึงระดับปริญญาตรีปริญญาโทครับ
อืม ทำไมถึงใช้คำว่าคหกรรมศาสตร์มีคำว่าในแผนกคหกรรมศาสตร์มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอ่อกับกับแผนกแม่บ้านเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเข้าใจว่าคำว่าคหกรรมคือการทำอาหาร
มันในค่าค่ากรรมไม่ได้มีเฉพาะการทำอาหารนะฮะมีการจัดดอกไม้ด้วย
ค่ะ ค่ะ การจัดดอกไม้หมายถึงว่าจัดดอกไม้อย่างเงี้ยอยู่ในแผนกแม่บ้านด้วยเหรอคะ
เพราะ ใช่ครับแผนกแผนกจัดดอกไม้อยู่ในงานของแผนกแม่บ้านครับ
อ๋อ ค่ะ
นะ
อ๋อก็คือเอาศาสตร์และศิลป์ของการ
ใช่ครับ
จัดดอกไม้หรือว่าการจัดผ้าปูเตียงอะไรเงี้ยมาอยู่
ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าระหว่างทางอะค่ะที่น้องๆเรียนอยู่เนี่ยเขาควรจะเข้าร่วมกิจกรรมอะไรเป็นการเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาทักษะก่อนเข้าไปทำงานไหมคะหรือควรจะไปฝึกงานหรืออะไรไหมคะ
ถ้าจะให้ดีเนี่ยฝึกงานอ่ะช่วยได้เยอะนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เราทราบว่างานโรงแรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานสายของแผนกแม่บ้านอ่ะ
ค่ะ
ในตำราผมค้นพบว่ามันมีไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ในตำราที่สอนนะนะคะ
ใช่ครับผมยกตัวอย่างเช่นวิธีการปูเตียงนะฮะ
ค่ะ
คุณอ่านตำราต่อให้คุณอ่านสักสิบรอบคุณก็ยังปูไม่ถูกต้อง
ค่ะ เคยได้ยินว่าถ้าเกิดปูเตียงที่ดีเนี่ยต้องเอาเหรียญหย่อนลงไปแล้วมันต้องเด้งขึ้นมาได้ด้วยงั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้เด็กๆเนี่ย ฝึกงานไปแล้วก็เอ่อมีอะไรที่สามารถเข้าเป็นเขาเรียกทางทางแผนกแม่บ้านมีชมรมหรือมีกิจกรรมอะไรที่จัดให้กับเด็กๆด้วยหรือเปล่าคะ
ปกติงานของชมรมแม่บ้านเราจัดกันอยู่ทุกปีอะนะครับ
จัดโดยที่ให้เด็กๆเข้าไปมีส่วนร่วมได้ไหมคะ
ให้ทุกคนเลยครับที่รักงานแผนกแม่บ้านเข้าไปเรียนรู้
อืม ชมรมแผนกแม่บ้านนะคะ
ครับผมครับ
ในทุกจังหวัดนะคะหรือว่าในประเทศไทยหรือว่ายังไง
เอ่อเผอิญผมมาอยู่ภาคใต้เนี่ยเรามีชมรมผู้บริหารงานแม่บ้านภูเก็ตอันดามันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็รวมทั้งภาคใต้ทั้งหมดเลยเราจะจัดกันปีละครั้งหรือบางทีก็เราก็จะมีการจัดพิเศษเช่นมีการสัมมนาอะไรก็จะเชิญ
อืม
พวกนักศึกษาตาม ราชภัฏหรือวิทยาลัย
ค่ะ อ๋อ
ให้ให้ไปร่วมด้วยครับ
แสดงว่าน้องๆที่เรียนอยู่ในสาขาเนี้ยก็จะได้รับข่าวสารอย่างนี้อยู่แล้วโอ
ครับ ใช่ครับครับเพราะเรากระจายทั้งทางจดหมายแล้วก็ทางเมล
ค่ะอยากให้คุณพิเชษฐ์นะคะฝากอะไรถึงน้องๆที่เขามีความสนใจอยากจะเข้ามา
ครับ
สร้างสรรค์งานดีๆในโรงแรมอะค่ะในแผนกแม่บ้านนะคะ
อยากจะฝากว่าถ้าชอบงานโรงแรมอะนะฮะอย่าชอบเพราะที่ตัวเงินนะครับ เงินมันมันเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างได้ในภายหลัง แต่ให้มีใจรักก่อน นะครับเหมือนผม ผมบอกตัวเองว่าผมเคยไปทำงานธนาคารอะนะครับแล้วผมก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คือมันไม่ใช่ตัวผมนะฮะจนกระทั่งมาทำงานโรงแรมแล้วผมผมเจอว่านี่คือสิ่งที่ผม ชอบและรักพอเรารักเราจะใส่ใจกับมันเราจะสนุกกับมัน แล้วเราจะทำงานแบบไม่เบื่อ
โอเคข้อมูลดีๆประสบการณ์ตรงจากคุณพิเชษฐ์นะคะก็มองเห็นว่าน้องๆถ้าเกิดใครที่จริงกับตัวเองจริงต่อความชอบของตัวเองกล้าที่จะตามความฝันของตัวเองเนี่ยแล้วทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ศักยภาพเราจะทำได้เนี่ยก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นๆได้วันนี้ขอขอบคุณคุณพิเชษฐ์มากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ